สวัสดีลูกๆชั้นม.3 นะครับทุกคนเลยเนาะเจอกับอาจารย์น็อตเป็นครั้งที่4นะครับในครั้งนี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องของการวางแผนชีวิตพิชิตความสำเร็จนะครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นเรามาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับคุณครูจะเล่าให้ลูกๆฟังนะครับว่าคนเราเนี่ยจะสามารถ ประสบความสำเร็จได้นะครับมันจะต้องมี step นะครับ1 2 3 4ไม่มีใครเลยนะครับที่จะสามารถขึ้นยอดเขาได้นะครับโดยไม่ได้ย่ำ ตีนเขานะครับแล้วก็ค่อยๆเหยียบก้อนหินก้อนกรวดนะครับพงหนามพงรกนะครับทีละ929นะครับเพื่อที่จะไปสู่ยอดเขาดังนั้นการที่ลูกๆจะ success หรือประสบความสำเร็จในชีวิตได้ไม่ว่าจะเป็นการเรียนนะครับการศึกษาต่อการประกอบอาชีพหรือการใช้ชีวิตในสังคมอย่างมีความสุขนั้นได้นะครับจะต้องมีแผนและมี step ของตัวเองนั่นเองนะครับ ซึ่งหนทางนะครับที่เราจะเจอนะครับจะเห็นมากมายเลยว่าบางทีเนี่ยคุณครูใส่รูปลูกเต๋าไว้เลยนะครับซึ่ง ลูกเต๋ามันก็คือสัญลักษณ์ของชีวิตที่มีการเปลี่ยนผันไม่แน่นอนนะครับบางทีก็ขึ้นอยู่กับจังหวะโอกาสแล้วก็ดวงนะครับแต่ว่าในเส้นทางคดเคี้ยวมากมายนะครับสิ่งที่นักเรียนจะต้องตั้งให้ได้ก็คือ mindset นะครับการตั้งค่าตั้งทิศทาง ให้ชัดเจนนะครับเพื่อที่ว่าเราจะค่อยๆเดินหรือเดินอย่างเร่งรีบอย่างไรก็ตามจะเดินไปทางไหนก็ตามต้องถูกทิศนะครับลูกๆก็จะไปสู่เป้าหมายที่ ถูกทางของตนเองแล้วก็ success หรือประสบความสำเร็จในตนเองนั่นเองนะครับซึ่ง ในกรณีนี้นะครับลูกๆอาจจะทำการ์ดเป้าหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการวางรายได้อิสรภาพทางการเงินนะครับการส่งต่อความมั่งคั่งโดยการมอบมรดกการเรียนนะครับการซื้อสินค้าหรืออะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตนี้ที่เป็นรางวัลชีวิตการมีชีวิตครอบครัวที่มีความสุขนะครับทุกอย่างล้วนแล้วแต่ต้องเป็นการตั้งเป้าหมายนะครับแล้วก็หาวิธีการและกระบวนการที่จะนำไปสู่ความสำเร็จนั้นนั่นเองนะครับแต่ว่าอุปสรรคนะครับที่จะ มักจะขัดขวางนะครับมีคนเขากล่าวไว้เนาะก็คือความกลัวครับนักเรียนจะต้องข้าม comfort zone ของตัวเองให้ได้นะครับเลิกที่จะกลัวแบบไร้สาระแต่การกลัวดีนะครับทำให้เราปลอดภัยแต่ถ้ากลัวมากเกินไปชีวิตก็ไม่เดินนะครับ ความขี้เกียจเนาะ <laughs> เราก็ขี้เกียจอย่างเงี้ยเนาะก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราสู่เป้าหมายช้าลงนั่นเองนะครับเดี๋ยวคนอื่นแซงหน้าหมดต้องระวังเนาะ การผัดวันประกันพรุ่งก็คือความขี้เกียจนะครับเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งนะครับถ้านักเรียนอยากจะทำอะไรให้ลุยไปเลยนะครับอย่าหยุดเนาะแล้วก็การท้อแท้นะครับแต่ว่าการท้อแท้หรือการล้มเหลวคุณครูดีใจนะเพราะว่าอย่างที่เคยเล่าให้ลูกๆฟังแล้วก็คือเอ้ยถ้าเราท้อแท้เนาะท้อแท้นั่งอยู่กับตัวเองทบทวนตัวเองให้แน่ใจว่าสิ่งนั้นเราชอบไหมนะครับแต่ถ้าเรายังชอบอยู่จงดันและสู้ต่อไปนะครับ success หรือความสำเร็จจะรอนักเรียนอยู่นะครับแต่ความสำเร็จไม่ได้หอมหวานนะบางทีเราต่อสู้เราอาจจะพบกับความล้มเหลวก็ได้เนาะก็ค่อยๆหาตัวเองไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ เทคนิคนะครับในการทำความสำเร็จให้ตนเองนะครับ เราจะเรียกว่า SMART นะครับ อันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจาะจงนะครับ อะไรนะ specific นะครับ ก็คือเจาะจงว่าเฮ้ยเป้าหมายเราคืออะไรนะครับ หลังจากนั้นเราวัดได้คือเอ๊ะวันนี้เราทำเป้าหมายของชีวิตเราไปถึงไหนแล้วนะครับเราทำได้แค่ไหนแล้วนะครับ แล้วมีอะไรที่เกี่ยวเนื่องกับปัจจัยความสำเร็จของเราบ้าง เอามาประกอบให้หมดนะครับ เพราะว่าความสำเร็จ1อย่างนะครับ คน1คนจะสำเร็จอะไรสักอย่าง จะไม่ได้ใช้ความรู้แค่วิชาเดียว หรือด้านใดด้านหนึ่ง แต่เป็นองค์ประกอบหลายๆด้านนั่นเองนะครับ แล้วก็เวลาครับ เวลาเป็นทรัพยากรนะลูก แล้วก็มีจำกัดด้วยนะครับ ในชีวิตของแต่ละคนเนาะ เราไม่ได้เป็นอมตะ อะแปลว่าไม่ มตะมาจากมรณะที่แปลว่าตายนะครับ อันนี้ภาษาไทยเนาะแทรกเข้ามาด้วยนะครับ ดังนั้นเราทุกคนมีวันตายมิได้เป็นอมตะ ดังนั้นเวลาเป็นทรัพยากรนะครับ ต้องควบคุมให้เป็นด้วยนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าอย่าลืมเป้าหมายนะครับ ที่จะทำ แค่ลืมเป้าหมายก็จะทำให้เราหยุดอยู่กับที่แล้วนะครับ อันนี้คุณทัศน์ณฝั่งโขงได้กล่าวไว้นะครับ ดังนั้นการสร้างเป้าหมายในชีวิตเนี่ยก็สำคัญนะครับ แล้วก็มีความสำคัญสุดๆเลย ซึ่งวันนี้เดี๋ยวนักเรียนจะต้องไปตอบว่าเอ๊ะทำยังไงให้นักเรียนประสบความสำเร็จนะ แล้วก็แก้ปัญหาตนเองอย่างไรในกรณีที่แบบเราอาจจะบริหารเวลายังไม่ถูกต้องไม่ถูกควรในแบบทดสอบหรือแบบสอบถามการเก็บคะแนนของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นข้อแบบสั้นๆนะครับ ให้ลูกๆคิดวิจารณญาณแล้วก็ตอบนะครับ คิดสังเคราะห์วิเคราะห์นะครับ หาความเป็นประโยชน์กับตนเองแล้วจึงตอบนะครับ อย่าเพิ่งตอบแบบลอกใครมานะครับ แต่จงคิดด้วยตนเองให้เรียบร้อยก่อนนั่นเองนะครับ เอาละครับ เขาบอกว่าชีวิตนี้นะครับ ไม่เคยมีคำว่าสายเกินไปที่จะเป็นในสิ่งที่คุณอยากจะเป็นนะครับ อันนี้เป็นการให้กำลังใจลูกๆนั่นเองนะครับ เอาละครับ แต่อย่าลืมเนาะ อีกสิ่งหนึ่งที่ยังอยากจะฝากไว้ก็คือในเรื่องของ การ success หรือประสบความสำเร็จนะครับ ก็ต้องคิดถึง ชีวิตอื่นๆนะครับ แล้วก็มีความเมตตาด้วยนะครับ คุณครูก็เลยจะนำเสนอในเรื่องของวีดิทัศน์ชิ้นหนึ่งนะครับ ที่เป็นเรื่องของการตามรอยพ่อหลวงนะครับ ในหลวงรัชกาลที่9นะครับ ซึ่ง เป็น รูปแบบนะครับ เป็นตัวอย่างของ คนดีนะครับ ที่ช่วยเหลือผู้อื่นมาโดยตลอดนะครับ พระองค์ท่านทรงเสียสละนะครับ แล้วก็ทรงงานหนักมาโดยตลอด เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นดูนะครับ ประกอบแล้วก็อย่าลืมหัวใจของมันนะครับ ก็คือว่าจงเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็แผ่ร่มเงาหรือแบ่งความเมตตาไปสู่ผู้อื่นด้วยนะครับ เอาละครับ แล้วอันนี้ก็คือใบงานของเรานะครับ ซึ่งเดี๋ยวคุณครูก็จะส่งลิงก์ให้นักเรียนด้วยนะครับ ก็อย่าลืมไปทำใบงานนะครับ อย่าลืมเช็คชื่อ อย่าลืมดูคลิป แล้วก็อย่าลืม ในเรื่องของการส่งงานรายสัปดาห์ด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ รักษาความปลอดภัยของตนเองด้วยนะครับ ในทุกๆเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสังคมการเงินนะครับ เศรษฐกิจหรือโรคระบาดนะครับ คุณครูน็อตไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้เนาะ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ